ก็จะไปขายแล้ว
อังกฤษนะฮะ ก็ มีการเปลี่ยนตัวถอดเอาทั้งจูดทั้งแฮร์รี่เคนออกนะครับ
คุณลาย ใช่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  ถ้าที่
แล้วก็ส่งเอาเอซีคอนซาแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมา
อังกฤษเดี๋ยวขายเฉพาะตอนอยู่ที่อังกฤษนะครับ
คอนซานี่เป็นเกมแรกในยูโรเลยนะครับ แนวรับจากแอสตันวิลล่า
อ๋อที่ต้อง cancel งานเพราะว่า
กาลาเกอร์นี่ได้ลงตัวจริงในเกมที่แล้วนะครับกับสโลเวเนีย
ผม เอ่อ คือตอนแรกอะ หนังที่ผมต้องถ่ายอะมันต้องถ่ายประมาณ
รูปแบบนี้ก็ อาจจะ
เท่าไหร่วะ
โคพาเมอร์ไปยืนหน้านะครับ
สิบเก้ายี่สิบ
แล้วมีโทนี่คนหนึ่ง
ประมาณนี้มั้ง แล้วก็พอดีเขาเลื่อนเป็นเดือนหน้า
แล้วก็คอนซ่านี่ไปเล่นวิงแบ็กนะครับแทนเอเซ่
พอเขาเลื่อนเป็นเดือนเดือนหน้าผมไปอังกฤษอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดผมไปอังกฤษอ่ะผมก็จะได้อยู่อังกฤษแค่แบบ
โดนเจาะในช่วงท้ายของครึ่งแรกต่อเวลาเหมือนกันนะครับใช่ครับ
วันสองวันอะไรเงี้ยผมก็
คือด้วย
ถ้าผมลางาน
ที่ไม่ใช่คนเล่นเกมรับนะครับเกมเกมอยู่นะครับเอเซ่ที่ต้องลงมาเล่นเกมรับตามตำแหน่งของการเล่นวิงเลยครับ
สองสามวันผมก็ได้อยู่ยาวผมก็เลยถือว่า โอเคผมไหนๆผมไปแล้วผม ลางานดีกว่าจะได้อยู่อังกฤษยาวๆประมาณนั้นอ่ะ
ซึ่งคอนซ่าก็เล่นแบ็กได้นะครับ
อืม
อีกสิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ ทีมไหนจะได้ไปต่อในรอบแปดทีมสุดท้ายครับอังกฤษหรือสโลวาเกีย เป็นสโลวาเกียได้
ลาไปเอ่อประมาณกี่งานนะ
แองโกจะทุ่ม
ประมาณ สาม สามสี่งานนะครับ ประมาณสามสี่งาน ไม่แต่ว่ามันก็โอเคไงเพราะว่า
โรบัตกา
ผมอยู่เยอรมันแล้วผมบินไปอังกฤษแค่ชั่วโมงครึ่งอะ ใช่ไหมล่ะ ไหนๆผมก็ ไปอยู่แถวแถวนู้นแล้วอะ ผมก็โอเค ลาดีกว่า
บอลของ สโลวาเกียเล่นด้านในครับ เอาแล้วได้ลองยิงไกล ไม่เตะมุมครับยังไม่ออกหลังว่าพิกฟอร์ดคว้าได้
อ๋อบางอันก็เลื่อนครับ
บอลมันห่างตัวไปนิดนึงนะตามไป
เลื่อน เลื่อนได้ครับอ๋อใช่ครับไปถ่ายคลิปด้วยครับ
เล่นไม่ไหวครับเบโร
เดี๋ยวผมจะทำเสื้อมา ผมออกแบบลายแล้ว เอฟ ซี รอดูนะแล้วก็
บอลอังกฤษครับสโตน
ผมจะเขียนเป็นภาษา อังกฤษว่า
เปิดยาวขึ้นมา
เสื้อตัวเนี้ยผมหลอกขาย เอฟซี
โซนี่เอาบอล
ผมผมจะเขียนที่เสื้อเป็นภาษาอังกฤษว่าเสื้อตัวนี้หลอกขาย
เป็นของสโลวาเกียครับส่งมาต่อเบกริก
เอฟ ซี ตอนอยู่อังกฤษ
โรบัตกา พาไปครับโรบัตกามุสนิกชิงเข้าทางเลยครับ
ดูบอลก่อนดูดูบอลก่อน
โซนี่เก็บได้
ดูบอลก่อน
โซนี่คืนให้เพื่อนก่อนนะครับโคนาคาราเกอร์ของบอลครับอังกฤษครับวอลเกอร์ กาลาเกอร์ พลิกหนีมา สโตน
คาแรคเกอร์ลงแทนใครอ่ะ
จากมุมอับพามาด้านกว้างได้ครับอังกฤษทางซ้ายออนซ่า เกฮี
ฮึ คาแรคเกอร์กับคอนซ่าลงแทนใครอ่ะไม่ได้ดูอ่ะ
ตากมาไม่แม่นนะครับเป็นสโลวาเกียดักได้ ซุสลอฟติดกาลาเกอร์ ยังได้ครับสโลวาเกีย เร่งเครื่องต่อครับ
ผมจะทำนี่ไงผมจะทำเป็นเป็นคอลเลกชันขายเฉพาะอังกฤษใช่ไหมแล้วผมจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า
มาติดเดคไรส์ครับ เอเซ่ไล่ควบแล้วครับแบกยังมี
เสื้อตัวนี้ทำขึ้นเพื่อหลอกขาย เอฟ ซี ตอนมาอยู่อังกฤษเพราะว่า
เอเซ่พาหนีเข้ามาริมเส้นเอเซ่เจออัดลูกเลยโอ้โหอัฟโลเหลืองโอ้โหดังอักเลยครับโอ้โหหน้ากล้องมาครู่
ไม่มีรายได้ อ้าวเจ็บ
โอ้โห
คือกำลังจะติดเครื่องอยู่เลยครับสำหรับเอเซ่ฟาโปรก็ดับเครื่องชนเลยครับ ยอมเสียใบเหลืองไปเนี่ย คือเป็นคนที่มีสถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งเป็นอันดับต้นๆของลีกอยู่แล้วด้วยนะสำหรับเอเซ่
อ๋อไทยกับพี่หม่ำครับใช่ครับแต่ว่าเขาเลื่อนครับ เขาเลื่อนครับ พิมพ์ว่า วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ
สำรองคนสุดท้ายของ
พิมพ์ได้ครับแล้วก็มีขีดค่า
สโลวาเกียครับ
พิมพ์ได้แต่เดี๋ยวมีขีดค่าด้วย
ลูโบเมียซุต้านะครับ
ขีดค่าเป็นกากบาท
จากสโลวาลิเบเล็กครับแทนที่ของปีเตอร์เปกาลิก
เอาไหมล่ะ เอาไหมจ๊ะ
ก็ ส่งกองหน้าลงมาเพิ่มครับ
เอาไหมจ๊ะ
ถอดเอาแบ็คขวาออกไม่มีทางเลือกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะทำผมจะทำเหมือนเสื้อเสื้อวงเลยถ้าแฟนลิเวอร์พูลอยากได้ผมจะทำมันแบบว่า
เปลี่ยนช่วงต่อพิเศษนะครับ
วันนี้ ไปกินเป็ดที่โฟร์ซีซั่น
ของสโลวาเกีย
วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ แล้วก็กากบาท เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะจ๊ะ เด็กหง
ลูบัตกา
พวกพี่ๆเอาไหม
เบโร
เอาไหม
ลูบัตกา
ไปกินเป็ดโฟร์ซีซั่น วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ และขีดค่าให้เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าจ๊ะ
กาลาเกอร์เอ้ากาลาเกอร์ฟาวโอ้โหเอาละครับ มาแล้วทุกต้าเนี่ย ตบอกขอเองเลยครับ
จากขายได้พันเหลือห้าร้อย
คือจังหวะจะยื่นเท้าไปสกัดบอลแล้วกลายว่าไปโดนทุกท่าเต็มๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไป ดูบอลก่อนครับ
ระยะก็อาจจะดูไกลสักหน่อยแต่ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอดูบอลก่อนแป๊บนึง
ก็เรียก
เดี๋ยวมาคุยด้วยนะครับ
จะขอ
ครับ
โอ้ย
เอาละครับโอกาสของสโลวาเกีย มีจดจ่ออยู่กับบอล โฟกัสอยู่กับบอลครับฟรีคิกของสโลวาเกียครับ
มีเบเนสอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่บอลนะ
ดูครับจุกต้า วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้บอลโด่งครับ
ก็ไม่ต้องออกแรงเซฟครับสำหรับพิกฟอร์ดอาจจะยิงให้บอลมันฟุกนะแต่ว่า
อีกสิบนาทีนะครับอีกสิบนาที
ฮุกลงมาไม่ทันนะฟรีคิกของซุต้าเหินข้ามคานออกไป
อีกสิบนาทีครับ ฝากกดหัวใจให้หน่อยนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ได้ส่งผมไม่ได้ส่งคำเชิญนะผม กดผิด ผมจะกดหัวใจให้ตัวเองนะครับแต่ไปกดเชิญ
ข้างสนามของ อังกฤษ
<laughs> จะกดหัวใจให้ตัวเองนะครับแต่ไปกดเชิญใครไม่รู้เมื่อกี้
รอโอกาสอยู่ข้างสนามครับ
เป็นบอลทุ่มของสโลวาเกียครับ เร่งต่อสโลวาเกีย อังกฤษก็ถอยลงมาทั้งทีมครับด้านหน้า มีโทนี่ทิ้งไว้คนเดียวครับโทนี่อ่านดักเลยครับดักได้ครับโทนี่มาแต่ว่าดักแล้วไปต่อไม่ได้สุดท้ายเสียฟาวล์ครับอังกฤษ เมเนสอยู่ที่บอล กดได้เล่นลุกนิ่งบ่อยนะครับเมเนสเลือกขวา เอเซ่ถอยทันครับ มา
แล้วบอลมาจากไหนในสนามอีกลูกเมื่อสักครู่
รู้สึกยังไม่เล่นนะครับมีบอลเด้งเข้ามาในสนามสองลูก ทุ่มไกลครับของสโลวาเกีย ไม่ได้ทุ่มไกลครับเลือกที่จะ เปิดริมเส้นน้ำหนักเปิดแล้วเปิดติด ได้ทุ่มใหม่ที่เดิม
อีกแปดนาที เอฟ ซี เดี๋ยวมาคุยด้วยดูบอลก่อน ลุ้นลุ้นไม่ด้วยกันนะครับทีมชาติอังกฤษ
เวโร คราวนี้ทุ่มไกลแล้วครับ ไปลุ้นในกรอบเอาบอล
เออเอาเอา
บอลตกกับหัวทิ้งมาก่อน
อะไรวะ
เวโรอีกทีนึงครับเปิดหนุนใส่โค้งไม่โดนครับโอ้โห
เฮ้ย
ว่า อีกชุดหนึ่งของสโลวาเกียโลบอตก้าให้มาครับ ซุสลอฟ โยกมาซุสลอฟเปิดใส่บอลโค้งเปิดมาปล่อยครับ
เฮ้ย โห
ว่า เราตะโกนบอกกันเลยครับมันวอลเกอร์ปล่อยออกหลังไปเลย
ดูจากบอลครอสลูกนี้ครับไม่มีผู้เล่นสโลวาเกียเข้าถึงนะครับ ทั้งโมเชนิกแล้วก็ซูรินิกพยายามจะฟ้องว่าโดนวอลเกอร์นะแต่ว่า
เกือบโดน
เหมือนจะไม่ได้นะครับ เข้ามากอดวอลเกอร์ไว้ก่อนเลยนะให้เสียงกันเมื่อสักครู่นี้ให้ปล่อยนะ ไม่เสียลูกเตะมุม
บอลตรงกลางสนามสโลวาเกียได้ฟาวล์โอ้โหอังกฤษ เสียลูกฟรีคิกติดติดกันเลยนะครับสโลวาเกียทางขวา เปโร เปิดไปลุ้นในกรอบติดสโตนส์ครับไรส์ ให้โทนี่ปล่อยให้โคพาเมอร์ ยึกยักยึกยักอยู่ออกซ้ายมาคอนซ่าคืน โซนส์ วอลเกอร์ คืนที่สโตนครับต้องยาวแล้ว เปิดยาวขึ้นมาโทนี่ได้ฟาวล์ แล้ว โรเบิร์ต เหลืองครับ
ประกบติดกันมาตลอดนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ ตอนนี้จอมเบิร์ตก็ไป ผลักใส่โทนี่นะครับโดนใบเหลืองจนได้ ทำไปทำมานี่ใบเหลืองสโลวาเกียแซงไปเลย
แต่ยังไม่มีซ้ำคนนะครับ
ครับ
เกมนี้ บอลยาวของอังกฤษครับเตะยาวมาฝังไว้ที่มุมฝั่งซ้าย ไรซ์เอเซ่เข้ามุมนะครับเอเซ่ เอเซ่พาคล้องหนีมาท่ามกลางวงล้อมเรื่องโซวาเกีย อืม เอาเลยครับแค่นี้ก็มาได้ครับโรบอตก้า โรบอตก้าเปิดยาวมาแม่น สุดก้าคืนหลัง โรบอตก้าอังกฤษถอยหมดครับ บาฟโล เบโรทางขวาครับจ่ายมา บาฟโลเปิดติดเป็นเตะมุมโอ้โห
มาร์คเอฮีเล่นดีนะเนี่ย
ช่วงห้านาทีท้ายครับของการต่อเวลาพิเศษ
เล่นดีนะครับมาร์คเอฮีอ่ะ
แต่มุมจะเปิดโดยเบสผู้สินยังไม่ให้เล่น
report ใครครับ
คือต้องมาเคลียร์ในกรอบก่อนนะครับอูดมาแล
ไอ้แจ้งเตือนระบบมึงอย่าเลอะเทอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับมีคนไปเกาะแกะพลิกก่อเดี๋ยวโบชนิกนะครับ
เลอะเทอะละมึงเลอะเทอะละ มึงโง่กว่าเซาเกตอีกอะ ควาย
ดูเวเนสครับบอลโค้งเข้าหาประตูเปิดโค้งมาเอาโค้งมาได้ครับ เอเซ่ เตะทิ้งขึ้นหน้ามาก่อน
ปัญญาอ่อนดิเฮีย มึงว่าไง
โรบอตก้าครับพามา ช่วงเวลาบีบหัวใจสำหรับกองเชียร์ทั้งสองทีมครับโรบอตก้า ลาฟโล จะเปิดจากริมเส้นเลยครับสลอฟเปิดติดติดคอนซ่า มาก็ยังเอาอยู่นะครับเกมรับของอังกฤษ เดี๋ยวเราทุ่มมา บอลมาในสนามไปเลยครับ เอาแล้วดูฝั่งของสโลวาเกียเปิดมาบอลเข้าข้างตะข่าย
มุมมันแคบอะลูกนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าไปก็ ไม่ตรงกรอบ
สวัสดีครับคนผูกแกนสวัสดีครับ
พอจะเดาได้ว่าบอลมาจากไหน
<laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว คำเตือนไลฟ์ของคุณกำลังจะถูกปิดลงและถูกแบนถาวรหากไม่จบไลฟ์ภายในสามนาที ต้องออกแล้วเหรอ
กันสุดๆแล้วแฟนๆของ
ต้องปิดไลฟ์แล้วเหรอ
เหลือไม่มากแล้ว
ถ้าไม่ปิดไลฟ์แล้วมันจะเป็นยังไงเหรอ มันจะแบนหรือ อุ้ยปิดไลฟ์ดีกว่า
เปิดยาวขึ้นมา
ปิดไลฟ์ดีกว่า
โทนี่ เสยมา
เดี๋ยวรอดูบอลจบสิ
โคพาเมอร์อยู่ไกล
ติ๊กต็อกจะบินหรือเปล่า
ดูบราก้า ต้องเร่งครับสโลวาเกีย อังกฤษถอยลงไปรับกันหมด ขึ้นหมดทุกคนนะครับสโลวาเกีย โรบัตก้า
อีกสองนาที เอฟ ซีสองนาที
โรบัตก้า ยังหาช่องเปิดยังไม่ได้ครับสโลวาเกีย โดนไล่อยู่โดยคอนกาลาเกอร์ โรบัตก้า จะพาไปเปิดจากริมเส้นนะครับยังเปิดไม่ได้ มาครับถ่ายมาทางขวา เดโรทิ้งที่ว่างมา เซสลอฟ ได้เปิดเลยครับบอลโค้งเปิดมาได้โค้งแล้วว่าหมายบอลมันพ้นโฝนนะครับจังหวะขึ้นตรงนี้
เป็นฮันโก้ที่เติมขึ้นมา
อีกหนึ่งนาทีนะครับ
ก็เจอวอลเกอร์
แฟนอังกฤษอีกหนึ่งนาทีนะครับอีกหนึ่งนาทีนะครับ
อยู่นะครับ ครอสเข้ามาในกรอบ ผมได้ไม่ถนัดเท่าไหร่
ลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะโดนแบนยาว
การที่
ไหนช่วยเตือนเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมคะ ถ้าเตือนเป็นภาษาอังกฤษได้จะออกจากไลฟ์ให้เลยค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะ
ยังอยู่ไหมคะ
สถิติ ไม่แพ้สโลวาเกียต่อไปนะ
ยังอยู่ไหมคะ
สกอร์นี้สำหรับอังกฤษของ
คุณพี่
พิกฟอร์ดเปิดยาวขึ้นมา
คุณพี่คือพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยได้ไหมคะ
บอลคุก
warning warning พิมพ์มาหน่อยได้ไหมคะ
บราโรมาทางขวาโร
สามสิบวิครับ
โลบัตกา ยัดมาด้านในครับขวามีขออยู่เอาละครับ
ยี่สิบวิ เอฟ ซี ยี่สิบวิ
เซสลอฟเท้าซ้ายครับเท้าเซสลอฟดึงมาแล้วเปิดบอลโด่งลอยมาครับบอลคุกคลิก
เฮ้ย
ยังไม่ไปไหนครับบอลยังไม่ออกจากกรอบ
ไปทิ้งไป
ทิ้งหล่อเลยครับ
ไป
เข้าทางโทนี่
ถวยสวยหลุดไป
เกมสวนกลับ
พาเมอร์
ไปแล้วครับยาวๆ
โคพาเมอร์หลุดทางขวา
พาเมอร์
พาเมอร์
ขึ้นมาครับพาเมอร์
พาเมอร์ลากลากเข้า
ดึงรอรอแล้ว
โอ้โหพาเมอร์ไป
โทนี่
โทนี่ยิงโอ้ยเหี้ย
โด่งครับว่าฝังใส่สโลวาเกียไม่
warning มาหรือยังคะ
มีชื่อเป็นผู้ทำ
คำเตือนของคุณกำลังจะถูกปิดลงและถูกแบนถาวรหากไม่จบไลฟ์ภาย
ผู้สักหน่อยนะครับ ขึ้นมา
กูบอกขอภาษาอังกฤษไอ้ควาย
บล็อกแต่มาเข้าทางของโทนี่พอดีครับเข้าเหลี่ยมขวาแต่ว่าซัดหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายเลย
ตัดมาเวลาไม่คอยท่าสำหรับสโลวาเกียครับ ช่วงทดเวลาแล้ว
เปียโนดิจ้า
คาราเกอร์ลงมานี่ไล่ทุกลูกเลยครับเนี่ยครับ
เปียโนดิจ้า
ต้องวิ่งมา
บอลบอล
ไล่ไปให้ได้ขึ้นบอลง่ายๆครับ
จบแล้ว
เซอร์สลอฟ เข้าซ้ายครับเซอร์สลอฟโยกยังไม่ได้เปิดอ่ะเซอร์สลอฟต้องเปิดขวาแล้วครับบอลโด่งเปิดมาได้
เฮ้ยโอเค
ไม่มีปัญหาสำหรับพิกฟอร์ดครับ
โอเค
โอ้โห
น้ำหนักมันเบาครับแล้วเวลาที่ทดก็ครบ
โอเค วิวอังกฤษเข้ารอบ
ได้
อังกฤษเข้ารอบ
สะใจสุดๆเลยครับพิกฟอร์ด โอ้
จบเกมครับ
แอคชั่นสุดท้ายในเกมนี้เลยครับจบเกมอังกฤษพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะสโลวาเกียได้สอง
แจ้งเตือนหน่อยแจ้งเตือนหน่อยอารมณ์ดีอยู
ต่อจากอีวานชลานนาทีที่
่ คำเตือนของคุณกำลังจะถูกปิดลงแจ้งเตือนหน่อย
ห้าครับ สถานการณ์ได้จากประตูของจูดเบลลิงแฮมในช่วง
อังกฤษเข้ารอบ
ครึ่งหลังแล้วก็ประตูของแฮร์รี่เคน
แจ้งเตือนอีกได้ไหมคะคุณพี
เศษจะทำให้อังกฤษได้ผ่านเข้าสู่
่ แจ้งเตือนอีกได้ไหมคะคุณพี่อารมณ์ดีค่ะ
ทีมสุดท้าย เข้าไปเจอกับทีมชาติไทยนะครับส่วนสโลวาเกียก็
แจ้งเตือนอีกได้ไหมคะ แจ้งเตือนอีกได้ไหมคะ
ทางไว้ที่รอบ
ได้ไหมคะ
ทีมสุดท้ายนะครับ
ต้องบอกว่าเป็น ยูโรครั้งที่ตั้งแต่ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับโอ้โห ช่วงท้ายเกมเนี่ยมันพลาดไม่ได้จริงๆครับ
โอ้ย
เอาเอาแล้วในสนามจะมีอะไรกันนะครับ
ดีใจมาก เอฟ ซี นึกว่าไปแล้ว
ก็จบลงตรงนี้ครับเป็นชัยชนะของ
นึกว่าไปแล้วอังกฤษตอนแรกอะ
ไปต่อคู่นี้
แต่ก็สงสารสโลวาเกียเนี่ยร้องไห้เลย
ยังมีกันต่อนะครับคุณผู้ชม อีกแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวคู่ที่สองลุยกันต่อนะครับเกมสเปนกับจอร์เจียนะครับอาจารย์นี้เราสองคน
เดี๋ยวไปดูสเปนต่อ เดี๋ยวดูสเปนต่อนะครับ
พูดกลับไปก่อนนะครับพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
น้องเปียโนพิมพ์มาว่าไง
สวัสดีครับ
อ๋อ เปียโนบอกทำซ่า หญิงอยู่ไงก็เลยโชว์หญิง รู้ว่าน้องมาไงก็เลยโชว์น้อง โชว์น้องไงทำเท่ เดี๋ยวผมจะบินไปดูนัดรองกับนัดชิงนะครับแต่ว่าวีซ่ายังไม่ได้เดี๋ยวลุ้นอาทิตย์หน้าก่อน จะลุ้นวีซ่าอาทิตย์หน้าก่อนนะครับ
กรุงเทพมหานคร ชลบุรี อยุธยา
เดี๋ยวลุ้นวีซ่าอาทิตย์หน้าก่อนนะครับ ผมดูบอลดึกทุกวันเลยดูทุกแมตช์เลยดูแบบ ทุกคู่เลยเกือบทุกคู่ยกเว้นเยอรมันเมื่อวานที่ฝนตกพอฝนตกปุ๊บไม่ไหวละนอนก่อน พรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้มีงานนะครับไปถ่ายรายการทัวร์มาลงนะครับ พรุ่งนี้ไปถ่ายทัวร์มาลงนะครับ วันนี้พี่นกคิดถึงหนูเกินเบอร์มากส่งถึงบ้านแล้วยังทักมาไม่หยุด เปโนเปโนพี่ถ่ายรูปไปให้ลงไปลงอจอสิ รูปนั้นได้สองหมื่นไลค์แน่นอนเชื่อพี่เถอะ ไปลงเร็วไปลงเร็ว และเปียโนแต่งตัวสวยมาก วันนี้มาเจอผมนะแต่งตัวสวยเลยเฮ้ยผมโฆษณาช้าง เปียโนเจอผมวันนี้แต่งตัวสวยมาก เอฟ ซี แต่งตัวสวยเลยอะ เสื้อแดงทาปากแล้วก็ใส่รองเท้าแบบสวยมาก ผมพาไปกินข้าวหน้าบ้าน ผมพาไปกินข้าวหน้าบ้านปุ๊บบอกว่าโอ้โหหนูอุตส่าห์แต่งตัวสวย ผมพาไปกินหน้าบ้าน เขาแต่งตัวสวยมากเขาอยากไปเดินไกลๆอยากแบบเดินห้างโชว์คนอะ ฮัลโหลเมียนมาแฟนเมียงกะละบา แต่งตัวสวยเลย เฮ้ยสวยรวยว่ะสวยเลย ใส่แว่นด้วย ใส่แว่นด้วยเปียโนอะใส่แว่นด้วย แต่งเต็มเลยอะ ใส่แว่นแล้วก็ใส่เอ่อ เสื้อกล้ามสีแดงแล้วก็เกงยีนแล้วก็กระเป๋า แล้วก็รองเท้าสีแดงแต่งเต็มมาก ผมพาไปกินข้าวหน้าบ้าน เขาผิดหวังมากเขาอยากไปเดินแบบไปเดินเฉิดฉาย ในเมือง ใช่โอแจ้งเกิดเลยเปโน เอ้า แอปแดงพี่เบียร์โดนแฮ็กอะครับ เออผมไม่ได้หนีผมนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนผมหัวหยิกใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปทำเอ่อเจลาตินมาผมมันก็เลยไม่ค่อยฟูเหมือนสมัยก่อนครับ อยู่อังกฤษอยากให้ถ่าย vlog ด้วยใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวถ่าย vlog ให้ครับ อ๋อผมเรียบๆดีกว่าใช่ไหมตอนแรกหัวฟูอะ แล้วก็ไปทำเจลาตินมานะครับ พันห้ามั้งค่าทำอะ เคลาตินใช่ป่ะเรียกผิด วิเคราะห์ท้ายเกมหน่อยเหรอ อังกฤษมันก็แบบ ผมว่าอังกฤษอะจริงๆเป็นทีมที่แบบพอโดนนำก่อนนะไม่จะไม่ค่อยกลับมาชนะอังกฤษอะ
เหนือความคาดหมายมากนะครับ
อังกฤษอะสังเกตนะครับอังกฤษเป็นทีมที่ถ้าโดนนำก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยกลับมาชนะนักเตะมันแบบว่าจิตใจมันไม่ค่อยเข้มแข็งอะ ถ้าผมมองอะ แล้วโฟเดนน่ะเล่นแบ็กซ้ายเล่นปีกซ้ายไม่ได้โฟเดนเล่นกับทิปเปียมันเล่นกันไม่เข้า คือทิปเปียถ้าดูนะ ทิปเปียจ่ายจังหวะแรกไม่ได้เลยทิปเปียคือรับบอลเสร็จปุ๊บไม่ต้องส่งคืนแบบคืนหลังอย่างเดียวเลยอะ เล่นจังหวะแรกไม่ได้เลยโฟเดนเล่นปีกซ้ายไม่ได้เล่นคู่กันไม่ได้เลยฝั่งซ้ายอะ
แล้วก็หมด จบที่สองหนึ่งครับ
จริงผมแบบ
การสู้แบบ
ขนาดดูบอลไม่ค่อยเก่งอะยังรู้เลยว่าทิปเปียมึงเล่นซ้ายกับโฟเดนไม่ได้อะ
ทำได้ดีที่สุดแล้วนะ
ใช่ครับโฟเดนต้องวิ่งเข้าใน ไอ้ทิปเปียต้องแตกต้องแต่งก่อนจับปุ๊บต้องแต่งหนึ่งจังหวะก่อนทุกครั้งแม่งไม่เคยเล่นได้เลยอ่ะไม่เคยเล่นได้เลยทิปเปียเนี่ย
กลุ่มล่างนะครับที่เราได้เห็นกันตรงนี้แล้วก็จะลงเล่นกันใน วันที่หก
ใช่แต่ไปโทษเขาไม่ได้เพราะเขาถนัดขวา พอเขาจับบอลปุ๊บต้องจับหนึ่งจังหวะก่อนพอจับปุ๊บเล่นเข้าซ้ายไม่ได้ส่งให้โฟเดนไม่ได้
เพราะฉะนั้นครับ
ต้องส่งคืน
จะเข้าไป
ทางเดิมตลอด
เจ้าภาพเยอรมัน
เหมือนเล่นส่งบอลเล่นกัน
ของเกมคู่นี้ครับคู่สองนาฬิกานะครับวันนี้ที่ทางด้านของสเปนจะพบกับทางด้านจอร์เจีย เราไปดูเรื่องของ line up สิบเอ็ดคนแรกครับกับการจัดตัววันนี้ครับ
เสียดายกิริตใช่
ฝั่งของสเปน
รูปเกมแบบนี้เสียดายกิริตเสียดายแรดฟอร์ดนะครับ
ปรับถึงสิบตำแหน่งนะครับ
เสียดาย
ต้องบอกอย่างนี้ปรับจากเกมที่เอาชนะอาร์เมเนียได้
ไมนูเล่นดีนะครับ
แค่รามอสคนเดียวที่ยืนตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับก็กลับมาใช้
เอาจริงเอาเหรอครับโดนแฮ็กครับเดี๋ยวโทรหาพี่พี่เบียร์ดูว่าพี่เบียร์หลับยังอ่ะ
ทางด้านของ กลับมาเป็นเซนเตอร์คู่นะครับคาร์บาคาวทางซ้ายคูคูเรียทางคาร์บาคาวทางขวาคูคูเรียทางซ้ายนะครับแล้วก็
เดี๋ยวดูคู่สเปนต่อนะครับ
ยี่เตยี่อยู่ข้างบนก็
โอเคขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะครับที่มาลุ้นบอลด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับ เดี๋ยวผมไปพิมพ์หาพี่เบียร์ก่อน โอเคโอเคเดี๋ยวผมพิมพ์หาพี่เบียร์ก่อนนะครับ โอเคครับบ๊ายบายนะครับ
ใช้ชุดเล่น
บ๊ายบายครับ
ในเกมนัดสุดท้ายของรอบ